นะครับ อยากจะอ่านพระคัมภีร์ตอนหนึ่งนะครับจาก พระธรรมกิจการ บทที่แปดนะครับ ขันทีถามฟิลิปว่าผู้เผยพระวจนะได้กล่าวอย่างไรเล็งถึงผู้ใดเล็งถึงผู้ ตัวท่านเองหรือเล็งถึงผู้อื่นบอกข้าพเจ้าเถิด ฝ่ายฟิลิปจึงเล่าจากต้นกล่าว ตามพระคัมภีร์ข้อนั้นชี้แจงถึงข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูครั้นกำลังเดินทางมาถึงที่นี่ที่มี น้ำแห่งหนึ่งขันทีจึงบอกว่านี่แน่มีน้ำมีอะไรขัดข้องไม่ให้ข้าพเจ้ารับบัพติศมาและฟิลิปจึงตอบว่าถ้าท่านเต็มใจเชื่อท่านก็รับได้ และขันทีจึงตอบว่าข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าแล้วท่านจึงสั่งให้หยุดรถ และคนทั้งสองลงไปในน้ำทั้งฟิลิปกับขันทีฟิลิปก็ให้ท่านรับบัพติศมาเมื่อท่านทั้งสองขึ้นจากน้ำแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรับฟิลิปไปเสียและขันทีนั้นไม่ได้เห็นท่านอีก จึงเดินทางต่อไปด้วยความพอใจแต่มีผู้พบฟิลิปเมือง ที่เมืองอาโซทัสและเมื่อเดินทางมาท่านได้ประกาศข่าวประเสริฐในทุกเมือง จนท่านมาถึงเมืองซีซาริยา ก็ เช้าวันนี้ก็เราก็เชื่อว่าเป็น เป็นเกียรตินะครับเป็นศักดิ์ศรีของคริสตจักรแล้วก็เป็น พระคุณของพระเจ้าที่ให้เราทั้งหลายมีโอกาสได้ เป็นพยานเป็นสักขีพยานในการบัพติศมาซึ่งก็อยากจะขอบคุณพี่น้องที่สัตย์ซื่อในการเป็นพยานพี่น้องที่ ปฏิบัติดูแลเลี้ยงดูเป็นพี่เลี้ยงนะครับคุณประพลคุณลุงนะครับก็เป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็พี่น้องคนอื่นๆอีกหลายคนที่มีส่วนเชิญพี่น้องมาไปต้อนรับไปดูแลไปรับจากบ้านมานมัสการพระเจ้าหรือไปเยี่ยมเยียนที่บ้านสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าประทาน ให้เรามีภาระใจแล้วก็มีโอกาสที่จะเห็น พี่น้องของเราได้มอบชีวิตให้กับพระเยซูคริสต์ใน เช้าวันนี้แล้วก็ อยากจะก่อนจะเริ่มอยากจะเชิญคุณประภาพรไม่ทราบอยู่ไหมครับ ช่วยนำอธิษฐานนะครับ
พระเจ้าพระบิดา พระองค์เจ้าข้าวันนี้เป็นวันที่เราชื่นชมยินดีอย่างยิ่งที่เราได้เห็น พระองค์เจ้าค่ะคนบาปอย่างพวกข้าทั้งหลายมีโอกาสได้มาถึงความรอดโดยเฉพาะพี่น้องของเราสามคนพระองค์เจ้าค่ะเราเชื่อว่าที่เรามีความชื่นชมอยู่ที่นี่บนสวรรค์นั้นมีความชื่นชมยิ่งกว่านี้อีกพระองค์เจ้าเพราะพระองค์ทรงเป็นห่วงจิตวิญญาณทุกดวง พระองค์เจ้าค่ะที่จะได้มาถึงความรอดพระองค์ไม่ปรารถนาสักคนหนึ่งต้องถึงความพินาศขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาพี่น้องเหล่านี้พระเจ้าที่ก็จะติดตาม พระองค์ใกล้ชิดพระองค์เจ้าพระองค์เจ้าก็ชีวิตเขาจะไม่หลงไปจากทางของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับเราพระองค์เจ้าข้าที่จะปกป้องคุ้มครองนำพาชีวิตของเขาและเป็นพระผู้ช่วยอยู่เคียงข้างเขาเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้พระองค์เจ้าข้าเขาได้หันจาก ชีวิตเดิมจากการไหว้รูปเคารพที่ทำด้วยมือมนุษย์ และพระองค์เป็นพระเจ้าที่สร้างมนุษย์เป็นพระเจ้าที่ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อคนทั้งโลก พระองค์เจ้าค่ะขอบพระคุณสำหรับพระโลหิตอันทรงฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์เจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดนำหน้าชีวิตของเขาเหล่านั้นพระองค์เจ้าค่ะให้เดินไปจนถึงวันสุดท้ายที่พระองค์เจ้าจะสำเร็จในชีวิตของเขาทุกคนพระองค์เจ้าเราจึงอธิษฐานฝากวันนี้ที่เป็นวันนี้วันแห่งพระพรไว้ในการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
ครับก็เชิญคุณเจนจีลาคุณเคที่แล้วก็คุณอุบลนะครับเชิญครับเชิญข้างหน้าครับ คุณไมโครโฟน ครับก็อยากจะให้พี่น้องที่พิธี บัพตืสมามีโอกาสที่จะขอบคุณพระเจ้าเป็นพยานสั้นๆนะครับ
สวัสดีนะคะ ก่อนอื่นหนูจะบอกว่าหนูไม่เคยเชื่อในพระเจ้าเลย ไม่เคยเลยค่ะ แต่มีวันหนึ่งหนูได้ฝันถึงพระเยซูคริสต์ค่ะ ฝันถึงแต่หนูก็ยังไม่เชื่อนะคะ แล้วหนูก็ยังไม่เชื่อพระเอ่อว่าพระเจ้าเรียกหนูหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ก็มีป้าคนหนึ่งบอกหนูว่า เอ่อพระเจ้าเรียกหนู แต่หนูก็ยังไม่เชื่อ ถ้ามีอยู่วันนึงหนูกับวิกเตอร์ทะเลาะกัน จนถึงอันนี้คือคำพยานนะคะ จนถึงแบบว่า ตำรวจมา วันนั้นเป็นวันจะถึงวันวันคริสต์มาสค่ะ พระเจ้าแล้วเอ่อตำรวจก็จับวิกเตอร์ไป หนูก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงใช่ไหมคะ หนูก็เลยลองขอพระเจ้าว่า ขอของขวัญวันคริสต์มาส ขอให้วิกเตอร์ออกมา ออกมาเพื่อที่แบบให้มาดูแลหนู take care หนู take care เจเน็ต ประมาณนี้ค่ะ ส่วนชีวิตของหนูเมื่อก่อนนะคะ หนูไม่เคยยอม ไม่เคยยอมใคร ไม่เคยแบบ คือหนูจะยึดหนูเป็นหลัก แล้วเมื่อหนูมาอยู่ที่นี่ หนูได้รู้จักวิกเตอร์ พระเจ้าให้หนูใช้ความรักค่ะ ความรักที่ให้อภัยเขาค่ะ ถึงทุกวันนี้เขายังจะไม่เปลี่ยนตัวเอง แต่หนูก็ยังให้อภัย แล้วก็รอเขา รอเขาที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วหนูจะกลับมา กลับมาเพื่อที่จะมาช่วยกัน เพื่อที่จะมาแบบเดินทางในของพระเจ้าค่ะ
Don't hide behind this thing now.
โอเค
<laughs>
เออไม่รู้จะพูดยังไงเออ
พูดภาษาอังกฤษก็ได้
แต่ก่อนเออหนูเกิดมาไม่มีพ่อไม่มีแม่เอามีแม่แต่ไม่มีพ่อตั้งแต่เด็กแต่พระเจ้าดูแลอย่างดีมากเขาให้แบบ
Okay.
ให้หนูรู้จักแฟนที่ดีมากกับให้ลูกแบบ น่ารักดีไม่เคยมีพ่อแม่ตั้งแต่เด็กอยากมีพ่อ เห็นคนอื่นมีพ่อแบบอิจฉาไม่เคยไม่ no confidence แบบ เด็กๆแบบ lonely แบบ always upset with something like easy to upset but เดี๋ยวนี้ไม่แล้วเดี๋ยวนี้แบบเปลี่ยนไปแล้วพระเจ้าให้ทุกอย่าง ให้สามีที่ดีให้ลูกแบบน่าให้แบบ very cute น่ารักมากเลยลูก อ่าฮะ
พระเจ้าเป็นพ่อ
เพราะอย่าพระเจ้าเป็นพ่อ
เอเมน
Amen.
สวัสดีค่ะ ที่ได้มารับเชื่อเพราะว่าแต่ก่อนนั้นมีความทุกข์มาก เดินผ่านโบสถ์ทุกวัน แต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ อยากจะไปปรับทุกข์กับพระเจ้า แต่ไม่กล้าเข้าเพราะภาษาไม่เก่ง จนมาเจอพี่ตีน่า พี่ตีน่าชวนไปบ้านคนพยอม ได้เห็นทุกๆคน ได้เห็นน้องพิงนำนมัสการ ได้เห็นอาจารย์กุศลพูดคุย รู้สึกประทับใจและดีใจ คิดว่าพระเจ้าคงจะเปิดต้อนรับลูกแล้ว ตั้งมารับเชื่อกับพี่ลุง ที่โบสถ์นี้มากับพี่มีน่ามารับเชื่อกับพี่ลุง และได้ศึกษาพระคัมภีร์ และได้มาโบสถ์ทุกอาทิตย์ชีวิตมีเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น พระเจ้า เป็นผู้ช่วยให้ลูกรอดมาจนทุกวันนี้ และต้อนรับลูก
เอเมน ครับก็จะอ่านพระคัมภีร์สักตอนหนึ่งนะครับที่จะเตือน ผู้ที่รับบัพติศมาว่าเขา ได้ มีชีวิตใหม่แล้วก็จะติดตามพระเยซูคริสต์นะครับ พระธรรมโรมบทที่หกนะครับบอกว่า ถ้าเช่นนั้นเราจะว่าอย่างไรควรเราจะอยู่ในบาปต่อไปเพื่อให้พระคุณมีมากขึ้นหรือ อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยพวกเราที่ตายต่อบาปแล้วจะมีชีวิตในบาปต่อไปอย่างไรได้ ท่านไม่รู้หรือว่าเราทั้งหลายที่ได้รับบัพติศมาเข้าในพระเยซูคริสต์ ก็ได้รับบัพติศมานั้นเข้าในความตายของพระองค์เหตุฉะนั้นเราจึงถูกฝังไว้กับพระองค์แล้วโดยการรับบัพติศมาเข้าส่วนในการตายนั้นเพื่อว่าเมื่อพระคริสต์ได้ถูกชุบพระชนขึ้นมาจากความตายโดยเดชพระสิริของพระบิดาแล้ว เราก็จะได้ดำเนินตามชีวิตใหม่ด้วยเหมือนกัน เพราะว่า ถ้าเราเข้าสนิทกับพระองค์แล้วในการตายอย่างพระองค์เราก็จะเข้าสนิทกับพระองค์ ในการเป็นขึ้นมาอย่างพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายด้วยเราทั้งหลายรู้อยู่แล้วว่า ตัวเก่าของเรานั้นได้ถูกตรึงไว้กับพระองค์แล้ว เพื่อตัวที่บาปนั้นจะถูกทำลายให้สิ้นไปและเราจะไม่เป็นทาสของบาปอีกต่อไป เพราะว่าผู้ที่ตายแล้วนั้นก็พ้นจากบาป แต่ถ้าเราตายแล้วกับพระคริสต์เราก็เชื่อว่าเราจะมีชีวิตอยู่กับพระองค์ด้วยเราทั้งหลายรู้อยู่ว่าพระคริสต์ที่ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากตายนั้นแล้วจะหาตายอีกไม่ความตายหาครอบงำพระองค์ต่อไปไม่ได้ ด้วยว่าซึ่งพระองค์ได้ทรงตายนั้นพระองค์ทรงได้ตายต่อบาปหนเดียวพอ แต่ซึ่งพระองค์ทรงชีวิตอยู่นั้นพระองค์ทรงชีวิตสนิทกับพระเจ้าเหมือนกันเช่นนั้นแหละท่านทั้งหลายจงถือว่าท่านได้ตายต่อบาปและมีชีวิต สนิทกับพระเจ้าอยู่ในพระเยซูคริสต์ เหตุฉะนั้นอย่าให้บาปครอบงำกายที่ต้องตายของท่านซึ่งทำให้ต้องเชื่อฟังตัณหาของกายนั้น อย่ายกอวัยวะของท่านให้แก่บาป ให้เป็นเครื่องใช้ในการอธรรมแต่จงถวายตัวของท่านแด่พระเจ้าเหมือนคนหนึ่งที่เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วจงให้อวัยวะเป็นเครื่องใช้ในการชอบธรรมถวายแด่พระเจ้า ท่านทั้งสามสัญญาไหมว่าจะมอบชีวิตติดตามพระองค์ตลอดชีวิตของท่าน
สัญญาค่ะ
ก็เราจะร่วมพิธีด้วยกันนะครับ ขึ้นไปยืนข้างบนทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวน้องเขตมาก่อน ต่อช้าช้า ขอบคุณพระเจ้านะครับน้ำอุ่นมากเลย พระเจ้าเจ้า เด็กดันดันดันคุกเข่าคุกเข่า คุกเข่าก่อน มันมีขึ้นนะครับ ข้างบน โอเค คุณเจนจิลาพอคุณได้สารภาพบาปต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระช่วยส่วนตัวของคุณ ข้าพเจ้าบัพติศมาท่านในนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ เรียบร้อย ช้าช้าช้า Slow One more, one more. Okay, that's it. คุณเคดีเพราะว่าคุณได้สารภาพบาปต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระผู้รอดส่วนตัวของคุณข้าพเจ้าขอบัพติศมาท่านในนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ โอเค ถอยมานิดถอยมานิด ข้างหนึ่งข้างโอเค ไม่ต้องตื่นเต้น ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับคำพยานเราก็รู้ว่าพระเจ้ารักแล้วก็ จะดูแลตลอด คุณอุบลเพราะว่าคุณสารภาพบาปต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตเป็นผู้รอดส่วนตัวของคุณข้าพเจ้าบัพติศมาท่านในนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้ารักเราทุกท่าน
ใจแล้วจะตามพระเยซู ฉันตัดสินใจแล้วจะตามพระเยซู ฉันตัดสินใจแล้วจะตามพระเยซู ไม่หันกลับเลยไม่หันกลับเลย
ครับก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้น มันเกิดใหม่นะครับเหมือนกับเป็นทารกในพระเยซูคริสต์ แล้วก็ ทารกก็ต้องการการเลี้ยงดูนะครับไม่ใช่จะ พี่เลี้ยงที่ใกล้ชิดสนิทสนมสองสามคนแต่อยากจะให้เห็น เราเป็นครอบครัวที่ช่วยกันเลี้ยงดูพี่น้องเหล่านี้ทั้งสามท่านให้เจริญเติบโตแล้วก็เชื่อว่าเขาจะมีโอกาสนำคนมารู้จักพระเจ้า พี่น้องสัญญาไหมครับสัญญายกมือนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรจะเชิญอาจารย์สิริวัลนะครับที่จะอธิษฐาน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับความจริงและความรอดในพระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับพี่น้องทั้งสามท่านที่ได้เข้าสู่พิธีบัพติศมา เพื่อที่ชีวิตของท่านนั้นจะได้สำแดงถึง ความเชื่อแล้วก็ในชีวิตในการติดตามพระเยซูคริสต์เจ้า ประกาศความเชื่อต่อหน้าพวกเราทุกคน แล้วก็ทุกคนที่เขามีโอกาสได้ สัมผัสกับพี่น้องหรือครอบครัวที่เขาได้มีโอกาสเป็นพยานประกาศความจริงของพระองค์ต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรเส้นทางแห่งความเชื่อในชีวิตพวกเขาพระองค์เจ้าค่ะ ที่เขานั้นจะมีประสบการณ์กับพระเจ้า มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับพระเจ้า ขอพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เป็นพี่เลี้ยงที่ดี เป็นคำตอบในชีวิตพวกเขาต่อไปพระองค์เจ้า ขอให้พวกเขาทั้งสามคนนั้นที่จะยึดมั่นในพระเจ้าไปตลอดชีวิตพวกเขา
ขอพระเจ้าที่จะอวยพรเขาที่เขานั้นจะมีความเชื่อแล้วก็มีความมั่นคงกับพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนที่เรานั้นจะเป็นส่วนหนึ่งที่มีโอกาสเลี้ยงดูพวกเขาให้เติบโตก็ขอพระเจ้าที่อวยพรทุกคนในฐานะเป็นครอบครัวพระกายเดียวกันโดยพระเยซูคริสต์เจ้าอธิษฐานโมทนาสรรเสริญขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งดีสิ่งที่สวยงามที่เกิดขึ้นในวันนี้ไม่ว่าพระเจ้าและเกียรติของพระเยซูคริสต์เจ้าอธิษฐานสรรเสริญขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน